กำหนดรอยเส้นชั้นตาใหม่ที่ต้องการ โดยการกะหรือใช้ปากกาดินสอเขียนคิ้วจุดก็ได้เพื่อความสะดวก ปิดตาหรือดึงหนังตาให้เรียบตึง จับปลายติดจากหัวตาก่อนอย่าให้ชิดหัวตามากเกินไป แล้วติดไล่ตามระดับชั้นตาที่ต้องการ ดันหัวท้าย ส่วนบน ให้หนังตาพับติดกันเพื่อสร้างเส้นรอยชั้นตาใหม่ เหลือบตามองข้างบน แล้วกดลูดหนังตาหัวท้ายลงมาเบาๆสักครู่เพื่อให้หนังตาบนล่างติดกันเรียบร้อย ป้องกันอากาศหรือฝุ่นเข้าไปปนเปื้อน จะได้ตาสองชั้นที่สวยตามต้องการทันที โดยถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่ทราบเลย โดยสามารถใช้ได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำ แม้ตัวยาจะออกฤทธิ์เพียงห้าชั่วโมง เมื่อติดเรียบร้อยแล้ว ต้องได้รูปหัวตาดังนี้ ท่านที่มีหนังตามากหน่อยสามารถใช้อีกหนึ่งคู่ช่วงนอนหลับจะได้ผลเร็วขึ้นมากสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ท่านสุภาพสตรีสามารถแต่งหน้าได้เลยสวยได้ทั้งวันและสวยถาวรด้วยค่ะ สามารถแก้ไขชั้นตาได้ถาวรกว่าสามแบบคือ ตาชั้นเดียว ชั้นซ่อนใน ชั้นตาไม่เท่ากัน หางตาตก หรือผู้มีอายุมาก หนังตามากขึ้นทำให้เหมือนตาชั้นเดียว ปัญหาเหล่านี้ Beauty Eye แก้ไขได้ถาวร ยกเว้นผู้ที่มีหนังตาตึง หรือมีไขมันบวมที่หนังตาจะได้ผลช้ากว่า